ชัดเจนนะ วงในเฉลยสาเหตุที่แท้จริงนายณภัทรอันฟอนไอจีแม่หมู กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อพบว่าอินสตาแกรมของแม่หมูอัลฟอน ใบเฟิร์นพิมชนกและลูกชายนายณภัทรโดยต่อมาก็พบว่าอินสตาแกรมของหนุ่มนายก็อัลฟอนแม่หมูไปแล้วเช่นกันล่าสุดรายการข่าวบันเทิงช่องแปดเผยว่าคนเป็นแม่ไม่พูดฉันจะพูดให้เพราะว่าคนเป็นแม่จะมาว่าร้ายลูกก็ไม่ได้มาพูดให้ร้ายลูกก็ไม่ได้นายไม่ใช่เด็กไม่ดีหรอก แต่ความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นแม่หมูคือเมื่อสองเดือนก่อนแม่หมูเริ่มไม่ออกงานละ ปกติมีนายที่ไหนมีแม่หมูที่นั่นหลังๆมีนายที่ไหนมีใบเฟิร์นแม่หมูจะไม่ค่อยไปละ แม่หมูเลิกรับงานก็อยู่บ้านวันสองวันแรกอยู่ได้อยู่ไปนานๆก็เหงาแม่เคยไลฟ์สดแม่เหงา แม่ไม่ได้เจอนายมาหลายวันแล้วหลายคนจะเห็นว่าแม่ร้องไห้แม่ไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองในตอนนั้นไม่อยากออกกล้องบ่นหานายไม่กลับบ้านเลยในที่นี้คือช่วงที่นายตกลงเป็นแฟนกับเฟิร์นแล้ว มีงานด้วยกันมีพรีเซนเตอร์ด้วยกันอีกช่วงเวลานั้นเลย ในไลฟ์แม่ก็พูดว่าแม่เป็นซึมเศร้าอาจเป็น feel น้อยใจลูกอันนี้คือครั้งที่หนึ่งพอรอบสอง น่าจะเป็นรอบนี้วันก่อนแม่ยังชวนทุกคนเดี๋ยวเขามีงานคู่นะไปดูเขาหน่อยยี่ต่างจังหวัด พอผ่านไปไม่กี่วันแม่หมูบล็อกทุกคนเลยไม่รู้เกิดอาการอะไรประมาณนั้นเป็นการน้อยใจลูก ทุกคนอย่าไปว่าแม่หมูแม่ฉันก็เป็นหลายคนก็เป็นอารมณ์เหงาฉันไม่มีลูกแต่เข้าใจแม่หมู จริงๆแม่หมูเอาฟอนนานแล้วแต่เพิ่งเป็นข่าวเพราะชาวเน็ตไปนั่งส่อง ก็เลยจะมาพูดแทนนายว่านายไม่ใช่เด็กเนรคุณหรืออะไรเอาฟอนแม่ไม่ใช่มันคือการโดนบล็อก แล้วพอกลับมาดีกันปลดบล็อกก็ไม่ได้กดติดตามใหม่แค่นั้นเอง